สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหมูป่าวาปีปทุม ก่อนรับชมคลิปก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับผม ครับพี่น้องวันนี้จับหมูได้แล้วเสี่ยวหมูไปส่งเพิ่นครับ ตัวแม่สองตัว นี่ครับผมใส่กรงเรียบร้อยแล้วไป เออครับผม โอ้ ฝนกระตกครับ ต้องได้แบกออกไปครับ รถมากว่าได้ เบิ่งครับพี่น้องฝนดีครับปีเนี้ย ดีตั้งหัวปี เออกระแปลงสั้นเนี่ยนะลูกเอ้ยมาดูจากข้างหลัง อ่ะไปพูดแล้ว เนี่ยครับผมพี่น้องตัวแม่สองตัวครับทรง อำเภอสีดาจังหวัด โคราชครับผม ไปถึง ถึงแล้วเดี๋ยวจะเธออีกทีนึงนะครับผม ไป ไปแล้วครับพี่น้องขึ้นรถเรียบร้อยแล้วครับ เนี่ยครับทาง นะฝนตกครับมันเลยเละหน่อยนึงครับผม เห็นผมสิถามนะว่าผมขี่รถยังไปเนาะยังหัวเราะผมนะครับ รถเก๋งพี่น้องบ่มีรถกระบะน้ำเพิ่น ใส่หลังรถเก๋งเลยครับผม ไปครับพี่น้องร้อยสี่สิบกิโลครับผม ถึงแล้วครับผม นี่ครับน้องเพิ่นขี่รถมารับเลย หลงครับว่าหัน โอ้ยนี่เพิ่นก็เลี้ยงหลายครับเบิ่งครับพี่น้อง โอ้ยเพิ่นยังเด็กน้อยอยู่เดะครับเออ ผมสิเลี้ยงหลายอยู่บ่ครับอยู่เนี่ย โอ้รู้จักหาเงินแต่น้อยครับเก่งเก่งเก่ง โอ้พู้นครับหมูเพิ่นหลายอยู่ครับ โอ้หลายหลายหลายครับหมูหมูบ้านก็มีหมูนี่ก็มี โอ้ ครับสวัสดีครับหมูออกลูกบ่แม่สวัสดีครับโอ้โหถ่ายถ่ายคลิปในเด้อครับพอดีถ่ายคลิปอยู่ อืม อุ้ยมาพ้อของดีครับพันธุ์อิหยังนี่แม่
อะไรไหน
รัดไว้ครับ
ลาดไว้
ครับ
นี่ได้จักตัวแล้วครับแม่หมดไป
แปดนี่
แปดตัว
จ้ะ
หมดไปแม่ หรือว่าตอนนั้นอยู่
อยากคือยังกินไม่ทันหมด
น่าจะยัง
เพราะว่ามันมันเคยออกที่สอง
อ๋อครับผมป๊าดครับเบิ่งหนะครับ
ตัวนี้ตัวที่แปด
สิบ่สองร้อยโลสามร้อยโลได้บ่ครับนี่
สองร้อยครับ
ครับผม
เห็นรถอยู่เมื่อกี้แต่ว่าไม่รู้ว่ารถใคร
อ๋อ โอ้ครับแม่ครับ โอ้เดี๋ยวมาเบิ่งหมูน้องเพิ่นนะครับจะไปคลองนี้บ่ครับ
ครับใส่ขอบหนึ่งครับ
ไอ้หมูป่าเราอยู่ไสอีกครับพู้นบ่ครับ
หมูป่าผมนี่สองสองแม่
ครับผม โอ้ยน้องเพิ่นยังน้อยน้อยอยู่ครับรู้จักป๊าดตั้งอยู่นี่ก็สิบ่น้อยครับเทิงหมูป่าเทิงหมูบ้านเทิงหมูพันธุ์ครับ อู้
อันนี้ปลาผสมดูหรอก
ลูกมันให้พี่ซะเปียง
<laughs>
เนาะ
เอาไว้ก่อนพี่
<laughs> อู้ยได้จักเดือนแล้วนี่ได้จักมื้อแล้ว
ออกก่อนปีใหม่อะครับ ออกประมาณสามสิบหรือสามเมตรเนี่ยครับพอดีผมอยู่บ้าน
อ๋อออกก่อนปีใหม่เนาะครับเนาะ
ครับ
สามสิบสามสิบเดือน
เดือนธันวาเนี่ยครับ
อ๋อออกเดือนธันวาอุ้ยแบ่งพี่ในเปียงแบ่งพี่จักสองสามตัวในเปียงออกนมได้แล้วตัวนี้
ครับ <laughs>
อุ้ยงามครับผมพี่น้อง ปลาใส่ดูหรอกพอดีครับ
ปลานี่เป็นพ่อพ่อตัวนู้นครับพ่อปลาแต่แม่มันน่ะเป็นปลาปลาดูหรอก
โอ้แม่นี่เป็นปลาดูหรอกโอ้ยเบิ่งตัวบักใหญ่ครับ
ครับ
แม่ปลาดูหรอกแต่ว่าพ่อเป็น
พ่อเป็นปลาลอยครับ
พ่อเป็นปลาลอยปลาลอยก็มีบ่ครับอยู่นี่
ครับมี
มีลูกเพิ่นบ่
ลูก มันบ่มีมันบ่มันบ่ได้ผสมปลาลอยนะครับ
ครับ อ๋อพี่มีปลาเลียดสูงตัวหนึ่งเกือบร้อยเลยล่ะตัวหนึ่งอยู่
ก็บ่รู้ว่ามันลอยไหมนะเขาก็บอกว่าปลาลอยแต่ว่าผมบ่รู้ว่าบ่รู้ว่าเลือดสูง
บ่ครับ ครับ
ส่ำไหน
ป๊าดเบิ่งของนี่งามคักครับมีแต่ตัวใหญ่ๆ โอ้สิได้ขอน้องเพิ่นไปอยู่นี่
แล้วก็มีตัวนี้ตัวตัวนี้ลูกรอบนี้ว่าแข็งแรงครับ
ครับผม นี่บ่ครับ
ครับ ออกเจ็ดตัวตายไปสี่ตัวลูกยังไม่แข็งแรงเลยครับ
อ๋อ
ตอนนี้ก็ออกหลังปีใหม่แล้วลูก
ท้องไหนนี่ครับ
คอกสองครับทองสอง
ท้องสอง
ครับ ถ้าทองแรกลูก อายุแปดหรือเก้าตัว แข็งแรงดีครับแต่ทองนี่ไม่แข็งแรง
อืมครับผมคือแล้วครับเดี๋ยวเราไปเอาหมูลงครับผมอันนี้เดี๋ยวผมสิถามน้องเพิ่นเบิ่งเพิ่นหยังคือได้มาเลี้ยงหมู โอ้เข้าท่า นี่ รถเก๋งบ่มีนำเพิ่น
ครับ
<laughs> นี่ครับผม
ก็ตัวหน่อยค่ะ
โอ้บ่น้อยเดะครับมันคือน้อยซื่อๆ
มัน เกือบสี่เดือนเลยยังครับพี่
ครับผมเกือบสี่เดือนแล้วครับสามเดือนหน่อยๆ
ครับ มีอยู่ตัวหนึ่งเอาไว้ตัวใหม่กันน่าจะไล่ๆกันนะครับน่าจะน้ำหนักพอๆกัน
อ๋อ ครับผม ไปเราเอาลง
ขุนยังไงเนี่ยขุนขุนยังไง
โทษนะครับ อึ๊บอึ๊บอาโอเคครับ
หน่อยก็อีดาวเองอีก
ตัวผู้ไปตัวใหญ่ครับ โอ้ โอ้ ไปเลยครับ ว่าผมไม่ได้ให้อาหารครับให้อาหารมันจะหาแล้วผมอีก โอเคครับผม โอเคแกได้เลยครับ ตุ๊บ กำลังเอาหมูลงคอกครับผม ว่าจะได้ขอแบ่งหมูหน่อยไปอยู่นี่งาม เนี่ยครับผมเอาหมูลงคอกแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวจะไปขอถามน้องมันครับว่าเพิ่นเฮ็ดจั่งใดมันคือได้มาเลี้ยงหมูอันนี้เนาะครับเนาะ ไปลูกเข้าไปลูกไปลูกเข้าไป อืม โอ้ยมาถึงหม้องแล้วครับสิได้มาหาหมูพันธุ์นำน้องเพิ่นอยู่ ถึงคอกใหม่แล้วครับอยู่ปูนอย่างดีเลยบัด
อยู่บ้านอยู่กับพื้นดินบอก
อยู่บนดินเลยครับเลี้ยงง่ายๆเลยครับ
คุณน่ะเอารำคุณก็ไอหัวอาหารลูกคุณพัก
ลำ ใส่ผักใส่เศษอาหารครับ เพราะว่าผมบ่ได้เน้นอันนี้เราก็ให้มันอยู่ได้ต้นกล้วยสับข้าวต้มจั่งซี้นะครับเอาผักเรามีผักบุ้งผักต่างๆต้นกล้วยกินหมดครับผม เศษอาหารก็กินครับผม นี่ครับผมถึงแล้วครับผม เดี๋ยวตอนนี้คลิปนี้ผมขอฝากแค่นี้นะครับผม ก่อนจบก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับผม นี่เอากล้วยมาพร้อมครับบ่ได้ให้อาหารน้อง
ฮะ กล้วย
ไปครับผม
กล้วย
ทำตัวที่ขาย
<laughs>